สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องนายยี่หนอบ้าบอเหลาคือเก่านะครับเด้อ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน อ่อมน้องงัวพี่น้อง อ่อมน้องวัว หรืออ่อมรกวัวนั่นเองนะครับผม แมวบางปูน นี่พี่น้อง รกวัวรกวัว อีสานเฮากับน้องงัวล่ะพี่น้อง ไข่สาใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่ง แซ่บๆเหมือนกันครับผม มาพี่น้อง <coughs> แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง มา ไข่สาใหญ่ๆ แซ่บคือเก่า แจ่วขมๆพี่น้อง น้องวัว หอนๆเลยพี่น้อง แซ่บๆกันครับผม ลูกโดด เรื่องพี่น้องไข่สา ของแสบพี่น้องของแสบ นี่ จำเจ้าขมอำลำ ใส่ลูกโดดแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยให้มันสวงวะไปโลด ภาษาไทยก็รกวัวนะครับผม รกวัว แบบแซ่บพี่น้อง แจ่วขมอำลำคือเอา พริก แจ่วขมอำลำ ไปหากินเด้อพี่น้องแซ่บๆน้องอ่ะ เบิ่ง ของแท้ ฮ้อนฮ้อน แต่ในถ้วยนี่ก็ขมแล้วพี่น้อง ขมอำลำขมแปรตายบ่เอาเรื่องคือเก่า คักๆพี่น้อง กินยามใดก็บ่เบื่อพี่น้องคันว่าของอยู่นำงัวนี่ แจ่วขมพี่น้อง เราแตกซ่าพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เท่านี้แหละพี่น้อง แซ่บๆ คือเก่าพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผม